คุณต้องเก่งในทุกๆวัน ไม่มีใครชอบฟังเรื่องการฉายหนังซ้ำหรอก เดี๋ยวนี้หลายๆอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแล้ว แล้วคุณต้องใส่ความคิดเสมอว่า คุณจะไม่อนุญาตให้ตัวเองยอมแพ้ แล้วคุณจะไม่อนุญาตให้ตัวเองล้มเลิก แล้วไม่อนุญาตให้ตัวเองหมดความเชื่อ เพราะเมื่อไหร่ ที่คุณหมดความเชื่อ ความเชื่อนั้น ก็จะทำลายความฝันของคุณด้วย เพราะเมื่อไหร่ที่คุณหมดความเชื่อ ความเชื่อนั้นจะทำลายความฝันของคุณด้วย เมื่อความฝันถูกทำลาย ความล้มเหลวก็จะตามมาหาคุณ เพราะฉะนั้น คุณต้องไม่อนุญาตให้ตัวเองหมดความเชื่อ คุณจะไปได้ไกล มากเท่ากับความเชื่อที่คุณมีต่อตัวเอง แล้วคุณจะไปได้ไกล มากเท่ากับเวอร์ชั่นที่คุณอัปเดตให้กับตัวเองทุกวัน ขอบคุณครับ